นครศรีธรรมราช นครแห่งอารยธรรม เราชาวนครคืออารยชน มุ่งมั่นสร้างสรรค์ ร่วมกันพัฒนาเมืองนคร
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทุ่งสง FM 97 เมกะเฮิรตซ์เป็นองค์การที่ได้รับความร่วมมือด้านข่าวสาร เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศ
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับรายการเส้นทางสร้างไทยกันอีกครั้งนะครับ อยู่กับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอทุ่งสง FM 97 MHz วันนี้อยู่กับผมครับเดชพัฒน์มันคงหัดรับหน้าที่ในการดำเนินรายการนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรายการเส้นทางสร้างไทยแบบนี้ได้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ และในช่วงของ วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องที่เป็นสาระน่าสนใจเกี่ยวกับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มียานพาหนะครอบครองนะครับ เพราะว่าคนที่ มีรถยนต์หรือว่าจักรยานยนต์ใดๆก็ตามนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ย เรื่องของปัญหามลพิษก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีความสำคัญ แล้วก็ประเทศไทยของเราเนี่ยโดยรัฐบาลเนี่ยก็ได้ผลักดันให้การแก้ไขปัญหามลพิษเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติไปแล้วนะครับ เนื่องจากตอนนี้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 เนี่ยฝุ่นละออง PM 2.5 ตอนนี้เนี่ยเป็นปัญหา ที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศนะครับ แม้ว่าในส่วนของภาคใต้อาจจะไม่เกิดเยอะนะครับ แต่ก็มีบางส่วนที่เป็นแหล่งต้นตอของการเกิดฝุ่นละออง PM 2.5 แบบนี้นะครับ โดยไม่ต้องถามถึงของภาคกลางหรือว่าภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ที่เป็นพื้นที่ สุ่มเสี่ยงต่อการเกิด การเผาต่างๆในพื้นที่การเกษตรนะครับ ที่เป็นบ่อเกิดของ PM 2.5 แม้ว่าภาคใต้จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้น มากมาย มีเหมือนกันที่เกิดแต่ก็จะไม่เยอะเท่า แต่สิ่งสำคัญที่ภาคใต้หนีไม่พ้นเลยนะครับ ปัญหาของคนที่ใช้รถใช้ถนนเป็นเจ้าของยานพาหนะต่างๆ ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับ เครื่องยนต์สันดาปภายในแบบนี้เนี่ยก็จะเป็น แหล่งกำเนิดฝุ่นละออง PM 2.5 ได้เช่นกันนะครับ แม้ว่าปัจจุบันจะมีเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้ามาแล้วก็ตาม แต่ว่าต้องยอมรับกันตรงๆว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังคงยึดติดกับการใช้รถเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับ ทั้งเครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์ดีเซล นะวันนี้เนี่ยช่วงของ เส้นทางสร้างไทยช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของ สร้างอากาศดีเพื่อคนไทยและก็ผู้มาเยือนนะครับอันนี้เป็นสาระดีๆแล้วนำมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับทราบในวันนี้นะครับเรามาพูดคุยกันถึงการสร้างอากาศดีเพื่อคนไทยและผู้ที่มาเยือนนะครับเราจะมาพูดกันถึงในเรื่องของความสำคัญของการตรวจสภาพรถ เป็นประจำทุกปีแบบนี้เนี่ย ความสำคัญของการตรวจสภาพรถประจำปีนะครับโดยปกติทั่วไปในทุกๆปีเนี่ยสำหรับผู้ที่มีรถยนต์หรือว่ายานพาหนะใดๆก็ตามนะก็ต้องมีการต่อภาษีรถยนต์นะครับนี่ถือว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าของรถทุกๆคนเลยที่ต้องปฏิบัติตามหน้าที่รวมทั้งการต่อพรบประกันรถยนต์นะครับอันนี้เป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ซึ่งปัจจุบันก็สามารถที่จะต่อพรบออนไลน์ได้ด้วยนะครับกรณีได้รับการบาดเจ็บเสียชีวิตโดยจะครอบคลุมทั้งผู้ขับขี่ผู้โดยสารคนสัญจรบนทางเท้าทั่วไปซึ่งก็ถือว่าเป็นการประกันภัยภาคบังคับนั่นเองครับแต่สำหรับรถยนต์ที่ผ่านการใช้งานหรือว่ามีอายุใช้งานตั้งแต่7ปีขึ้นไปนะครับต้องนำไปตรวจสภาพรถยนต์ก่อนที่จะมา ต่อภาษีรถยนต์ประจำปีแบบนี้ได้ แต่ว่าการตรวจสภาพรถยนต์น่ะไม่สามารถที่จะไปตรวจตามอู่รถยนต์ทั่วไปตามปกติได้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังต้องไปตรวจตามสถานที่ที่ได้รับอนุญาตจากกรมการขนส่งทางบกเท่านั้นนะครับหรือว่า สถานที่แห่งนี้ก็จะได้เรียกว่าในเรื่องของการตรวจสภาพรถหรือว่าตรอนะตรอเนี่ยทุกคนได้ยินบ่อยแต่ว่าที่มันย่อเนี่ยก็คือย่อมาจากคำว่าสถานตรวจสภาพรถเอกชนนั่นเองครับตรอเนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่จะมาช่วยอำนวยความสะดวกที่ได้รับ ให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับเป็นสถานที่อำนวยความสะดวกที่ได้รับอนุญาตจากกรมการขนส่งทางบกให้ตรวจสอบรถนะครับว่าอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานก่อนจะไป ต่อภาษีหรือเปล่าเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุอีกด้วยนะครับโดยเฉพาะรถเก่าที่มีอายุมากกว่า7ปีขึ้นไปอันนี้เป็นกลุ่มที่จะต้องตรวจสภาพรถก่อนเลยนะครับเพื่อให้ได้มั่นใจว่ารถยนต์เนี่ยมีสภาพที่จะพร้อมใช้งานได้จริงๆแล้วการตรวจสภาพรถนั้นสำคัญยังไงบ้างครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้มาแนะนำ5ข้อหลักๆนะครับเป็น5ข้อดีหลักๆที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะสำหรับการตรวจสภาพรถ ว่าเป็นเรื่องที่จะช่วยให้พวกเราทุกคนเนี่ยช่วยตัวเราเองนะครับในเรื่องของคุณภาพชีวิตในเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็ช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย ไม่ว่าจะเป็นข้อแรกครับ ช่วยลดความเสี่ยงอุบัติเหตุเนื่องจากปัญหาความร้อนที่สูงขึ้นนะครับหม้อน้ำแห้งน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์รั่วนะครับเครื่องยนต์รถก็อาจจะดับขณะขับขี่ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นบ่อกเกิดที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ซึ่งเราก็สามารถที่จะซ่อมแซมได้นะครับก่อนที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น ข้อต่อมาข้อ2ครับคือช่วยในการยืดอายุการใช้งานรถยนต์โดยการบำรุงรักษาชิ้นส่วนต่างๆของรถยนต์อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะช่วยให้รถยนต์เนี่ยมีเครื่องยนต์ที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับช่วยลดการเสื่อมสภาพลงอย่างรวดเร็ว ข้อต่อมาข้อ3ครับเป็นการช่วยประหยัดเงินในระยะยาวนะครับเพราะว่าการตรวจสภาพรถเป็นประจำเนี่ยก็จะช่วย สามารถทำให้เราเนี่ยตรวจพบความผิดปกติของรถเนี่ยได้เร็วขึ้นซึ่งเมื่อตรวจพบแล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะ ซ่อมบำรุงให้ทันเวลาก่อนที่จะเกิดความเสียหายที่ใหญ่เกินจะแก้ไขได้ก็จะช่วยส่งผลช่วยให้ เราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อต่อมาข้อที่4ครับก็ในช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเพราะว่ารถที่ได้รับการดูแลรักษาอย่างดีเนี่ยก็จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็จะเป็นการช่วยให้ประหยัดน้ำมันแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ด้วยนั่นเองครับแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ5นะครับอันนี้ก็อย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้ก็คือเป็นการช่วยลดฝุ่นละออง PM 2.5 โดยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ไส้กรองตามระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยก็จะเป็นการช่วยทำให้การเผาไหม้ในเครื่องยนต์เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้นช่วยลดการปล่อยมลพิษทางอากาศสู่ท้องถนนแล้วก็ยังมีส่วนช่วยบรรเทาปัญหาฝุ่น PM 2.5 และดูแลรถให้เหมือนใหม่อยู่เสมอครับทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็คือข้อดีของการตรวจสภาพรถอย่างสม่ำเสมอก็จะช่วยให้รถของพวกเราเนี่ยปลอดภัยใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นเป็นการช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ช่วยลดมลพิษทางอากาศได้อีกด้วยนั่นเองครับก็จะเห็นได้ว่าณขณะนี้เนี่ยรัฐบาลได้ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ PM 2.5 นี่แหละซึ่งแม้ว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยจะมีหลายปัจจัยที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดมลพิษทางอากาศแต่ว่าในเมืองใหญ่ๆนะครับที่มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครนี่แหละเด่นๆเลยกลับจะต้องมาพบกับปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ที่มีต้นเหตุหลักเนี่ยมาจากการใช้รถบนท้องถนนนะครับซึ่งจากการศึกษาของการระบายมลพิษจากแหล่งกำเนิดประเภทต่างๆในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็พบว่าฝุ่นละออง PM 2.5 เนี่ยเกิดจากภาคการขนส่งทางถนนเนี่ยถึง51%เลย ถัดจากมาก็คือเป็นเรื่องของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยอยู่ที่21%ภาคครัวเรือนอยู่ที่10%การเผาที่โล่งอยู่ที่6%แล้วก็แบบอื่นๆเนี่ยอยู่ที่12%นะครับโดยฝุ่นละออง PM 2.5 จากภาคการขนส่งทางถนนส่วนใหญ่เนี่ยก็เกิดจากรถบรรทุกรถปิกอัพแล้วก็รถบัสรถเมล์พวกหลายเนี่ย ที่ปล่อยฝุ่นละออง PM 2.5 รวมกันสูงถึง 24 แล้วก็รถยนต์กลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีอายุการใช้งานที่มากกว่า 20 ปีขึ้นไปเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นจึงมีอัตราการปล่อยฝุ่นละออง PM 2.5 ออกมามากที่สุด จากข้อมูลดังกล่าวก็เป็นการสะท้อนให้เห็นนะครับว่ารถยนต์เนี่ยยิ่งมีอายุการใช้งานยาวนานมากขึ้นเนี่ยก็จะมีโอกาสทำให้เกิดควันดำแล้วก็มีฝุ่นละออง PM 2.5 มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ แล้วล่าสุดครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกรมควบคุมมลพิษก็ได้มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ที่ใช้น้ำมันดีเซลนะครับหรือว่าเครื่องดีเซล รถยนต์ดีเซลแบบนี้ที่เป็นรถใช้งานมากกว่า 20 ปีเนี่ยขอให้มีการเพิ่มการตรวจสภาพเป็นปีละ 2 ครั้ง เนื่องจากว่ารถกลุ่มรถยนต์ดีเซลเนี่ยเป็นกลุ่มที่ปล่อยฝุ่นละออง PM 2.5 มากที่สุดนั่นเองครับ โดยนางสาวปริยาพรสุวรรณเกตนะครับอธิบดีกรมควบคุมมลพิษหรือว่าคพเนี่ยก็เปิดเผยข้อมูลครับว่าฝุ่นละออง PM 2.5 เนี่ยเกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุที่มีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับกิจกรรมในแต่ละพื้นที่สำหรับกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็เมืองใหญ่ๆที่มีปัญหาการจราจรหนาแน่นแล้วก็ติดขัดก็พบว่าเป็นสาเหตุหลักของการปล่อยฝุ่นละออง PM 2.5 นอกจากนี้ครับรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานมากกว่า 20 ปีขึ้นไปจะเป็นกลุ่มที่มีอัตราการปล่อยฝุ่นละออง PM 2.5 มากที่สุดเนื่องจากว่าไม่มีเทคโนโลยีในการควบคุมหรือว่าลดปริมาณฝุ่นละอองซึ่งสถิติการจดทะเบียนรถยนต์ทั่วประเทศของกรมการขนส่งทางบกก็พบว่ารถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลจะมีสัดส่วนของรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานมากกว่า 20 ปีสูงที่สุดนั่นเองครับทั้งนี้อธิบดีกรมควบคุมมลพิษก็กล่าวครับว่าเพื่อเป็นการ ป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ในเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็ได้มีการพิจารณาถึงมาตรการเพิ่มความถี่การตรวจสภาพรถยนต์ประจำปีสำหรับรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลและก็มีอายุการใช้งานมากกว่า 20 ปีขึ้นไปนะครับจาก 1 ครั้งเป็น 2 ครั้งต่อปีหรือว่าทุก 6 เดือนนั่นเองเพื่อให้รถยนต์กลุ่มนี้เนี่ยได้รับการดูแลบำรุงรักษาที่มากขึ้นก็จะเป็นส่วนช่วยในการป้องกันควบคุมและลดการเกิดฝุ่นละออง PM 2.5 ที่จะส่งผลกระทบต่อคุณภาพอากาศโดยรวมนั่นเองครับ จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับการตรวจสภาพรถจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะต้องหมั่นคอยทำอยู่เสมอๆนอกจากเพื่อเป็นการต่อภาษีรถยนต์แล้วเนี่ยการตรวจสภาพรถก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญขั้นตอนหนึ่งในการยื่นต่อภาษีสำหรับรถที่มีอายุการใช้งานเป็นระยะเวลาครบตามที่ทางพรบกำหนดเพื่อเป็นการรับรองว่ารถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์นั้นๆเนี่ยยังคงมีสภาพที่พร้อมใช้งานตามระเบียบของข้อบังคับของกรมการขนส่งนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนและเพื่อสร้างความปลอดภัยในการขับขี่ให้มากยิ่งขึ้นโดยผู้ขับขี่จะต้องนำเอาใบรับรองการตรวจสภาพรถเนี่ยไปยื่นเป็นหลักฐานเพื่อทำการต่อภาษีเป็นประจำทุกปี เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ การนำรถเนี่ยไปตรวจสภาพเป็นการช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุจากความผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับเครื่องยนต์ รวมไปถึงส่วนต่างๆของรถทุกประเภท เมื่อพบความผิดปกติชำรุดหรือว่าเสื่อมสภาพ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถซ่อมแซมได้อย่างทันท่วงที เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่บนท้องถนนของทั้งผู้ขับขี่ไปจนถึงทุกคนที่สัญจรอยู่บนท้องถนนนะครับ ยืดอายุการใช้งานนะครับ เพราะว่าการนำรถไปตรวจเป็นประจำเนี่ยก็เหมือนเป็นการคอยดูแลเรื่องของเครื่องยนต์ แล้วก็เรื่องของส่วนประกอบต่างๆของรถเนี่ยให้ยังคงมีสภาพการใช้งานที่ดีได้ เมื่อไม่มีสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นกับรถเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานรถเนี่ยให้ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตามพระราชบัญญัติรถยนต์ปี 2522 ครับได้ระบุเอาไว้ว่ารถที่จะนำมาใช้ในการขนส่งตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกปี 2522 เนี่ยหรือว่านำมาจากการจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติรถยนต์ปี 2522 แบบนี้เนี่ย จะต้องมีสภาพมั่นคงแข็งแรง มีลักษณะขนาดและเครื่องอุปกรณ์ส่วนควบของรถที่ถูกต้องตามเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ในกฎกระทรวง ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่รถผู้โดยสารนะครับไปกับรถคันนั้นๆเนี่ยผู้ขับขี่รถคันอื่นๆคนเดินถนนเนี่ยมีปัจจัยแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง ในเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนหมดเลยนั่นเองนะครับรวมไปถึงในเรื่องของสภาพแวดล้อมต่างๆเอาไว้ด้วยทั้งหมดนี้เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดพระราชบัญญัติรถที่เข้าเกณฑ์การตรวจสภาพก่อนเสียภาษีประจำปี ดังนั้นจึงได้สรุปรายการเอาไว้นะครับดังต่อไปนี้รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน7คนที่มีอายุการใช้งานครบ7ปีขึ้นไปรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกิน7คนที่มีอายุการใช้งานครบ7ปีขึ้นไปรถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลที่มีอายุการใช้งานครบ7ปีขึ้นไปรถจักรยานยนต์ที่มีอายุการใช้งานครบ5ปีขึ้นไปนั่นเองนะทั้งหมดนี้ก็คือในเรื่องของข้อกำหนดตามพระราชบัญญัตินะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสภาพรถทั้งนี้เนี่ยการนับอายุการใช้งานของยานพาหนะก็จะเป็นการนับโดยอ้างอิงจากการจดทะเบียนโดยให้นับอายุเริ่มต้นที่วันจดทะเบียนเป็นครั้งแรกจนถึงวันครบกำหนดเสียภาษีประจำปีนะครับยกตัวอย่างเช่นรถยนต์จดทะเบียนเมื่อปี 2560 จะต้อง เริ่มตรวจสภาพรถยนต์ครั้งแรกในปี 2567 หรือถ้าหากเป็นรถมอเตอร์ไซค์ ถ้าเป็นที่จดทะเบียนไว้เมื่อปี 2560 ก็จะต้องตรวจสภาพรถครั้งแรกในปี 2565 นะครับ สถานที่ที่สามารถไปตรวจสภาพรถได้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน2แห่งก็คือสถานที่ สถานตรวจสภาพรถเอกชน หรือว่าตรอที่เราได้เกริ่นไปในช่วงแรกของรายการนะครับตรอก็จะเป็นสถานที่ที่ได้รับอนุญาตจากกรมขนส่งให้มีความสามารถในการตรวจสอบสภาพรถก่อนจะนำไปยื่นต่อภาษี ซึ่งผู้ขับขี่ก็สามารถที่จะนำรถประเภทต่างๆ ไปตรวจสภาพได้ในกรณีที่ไม่สะดวกนำเอารถไปตรวจตามกรมขนส่งประจำจังหวัด ยกเว้นรถบางประเภท คุณผู้ชมคุณผู้ฟังรถบางประเภทที่ไม่สามารถนำมาตรวจสภาพกับทางตรอได้นะครับ จะต้องนำไปตรวจที่กรมการขนส่งทางบกเท่านั้น ซึ่งผู้ขับขี่ก็สามารถที่จะนำเอารถทุกประเภทนะครับ รวมไปถึงประเภทที่ไม่สามารถเอาไปตรวจที่ตรอได้เนี่ยมาตรวจได้ที่นี่แหละที่กรมการขนส่งทางบก ซึ่งประเภทของรถที่จำเป็นจะต้องนำมาตรวจที่กรมการขนส่งทางบกเท่านั้นเนี่ยมีดังนี้ครับ ประเภทแรกก็คือ รถที่ถูกดัดแปลงไปจากลักษณะเดิม โดยการเปลี่ยนสีรถ เปลี่ยนแปลงตัวรถ หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของรถให้มีความแตกต่างไปจากเดิม จากรายการที่จดทะเบียนเอาไว้ในคู่มือทะเบียนรถนะครับ เช่นการเปลี่ยนชนิดของน้ำมันเชื้อเพลิง หรือว่ามีการเปลี่ยนเครื่องยนต์ ประเภทต่อมาคือประเภทรถที่มีปัญหากับเลขตัวถังหรือว่าเลขเครื่องยนต์เช่นหาเลขตัวรถหรือว่าเลขเครื่องยนต์เนี่ยไม่พบ ตัวเลขชำรุดหรือว่ามีร่องรอยการแก้ไข ขูดลบตัวเลขจนไม่สามารถตรวจสอบความถูกต้องได้นะอันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งประเภทต่อมานะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคือในส่วนของรถที่มีปัญหาเกี่ยวกับการถูกโจรกรรมแล้วเพิ่งได้รับคืน ประเภทต่อมาคือรถที่เจ้าของได้แจ้งหยุดใช้ชั่วคราว หรือแจ้งระงับการใช้ตลอดไป และก็ประเภทสุดท้ายก็คือ รถที่มีทะเบียนรุ่นเก่านะครับ เช่นกท-00001 หรือว่ากทจ-0001 เป็นต้น ตอนนี้เนี่ยทะเบียนมันมีการอัปเดตแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยหากจะมีการนำไปต่อภาษีเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนทะเบียนรถใหม่ก่อนเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก่อนเข้ารับการตรวจสภาพรถ ก็มีการเตรียมเอกสารที่จำเป็นในการตรวจสภาพรถนะครับ ก็คือเล่มทะเบียนสำหรับรถยนต์ก็จะเป็นเล่มสีฟ้า ส่วนรถจักรยานยนต์ก็จะเป็นเล่มสีเขียว แต่ถ้าเกิดหากไม่มีเล่มทะเบียนฉบับจริง ก็สามารถที่จะนำเอาสำเนาทะเบียนรถจากไฟแนนซ์กรณีสำเนาทะเบียนรถหายเนี่ยก็สามารถเอาใช้ตรงนี้ได้ หรือสามารถที่จะไปทำเล่มใหม่ที่ทางกรมขนส่งทางบกก่อนไปเข้ารับการตรวจสภาพรถก็ทำได้เช่นกันครับ ถัดมาก็คือในเรื่องของการเตรียมค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าบริการของสถานตรวจสภาพรถเอกชน หรือว่าตรอ หรือกรมการขนส่งทางบกนั้นมีอัตราค่าบริการที่เท่าเท่ากัน โดยจะคิดจากน้ำหนักของตัวรถเป็นหลัก ซึ่งแบ่งการคิดค่าบริการการตรวจได้ดังนี้นะครับ รถยนต์ที่มีน้ำหนักรถเปล่าไม่เกิน 1,600 กิโลกรัมอยู่ที่คันละ 150 บาท รถยนต์ที่มีน้ำหนักรถเปล่าเกิน 1,600 กิโลกรัมก็อยู่ที่คันละ 250 บาท ส่วนรถจักรยานยนต์เนี่ยอยู่ที่คันละ 60 บาทครับค่าธรรมเนียมนี้เป็นค่าบริการต่อการตรวจ 1 ครั้งในกรณีที่รถอยู่ในเกณฑ์ไม่ผ่านการตรวจสภาพทางเจ้าหน้าที่ที่ทำการตรวจก็จะแจ้งข้อบกพร่องที่เป็นเหตุให้รถคันนั้นๆเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์การตรวจซึ่งถ้าหากว่าเจ้าของรถนำรถไปซ่อมแซมแก้ไขข้อบกพร่องแล้วก็นำกลับมาตรวจสภาพที่สถานที่ตรวจเดิมภายใน15วันเจ้าของรถจะเสียค่าบริการการตรวจเพียงครึ่งหนึ่งของอัตราค่าบริการเดิมแต่ถ้าเกิดหากว่าเกิน15วันขึ้นไปแล้วนำรถมากลับมาตรวจที่สถานที่ตรวจอีกครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะต้องมีการเสียค่าตรวจสภาพรถเต็มอัตราค่าบริการที่ได้กำหนดเอาไว้นะครับ ก็จะมีการตรวจสภาพรถตามหลักเกณฑ์นะครับส่วนควบนะครับในเรื่องของไฟส่องสว่างอะไรที่จำเป็นแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่เราจะเน้นย้ำก็คือเรามาดูเกร็ดความรู้กันคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเกี่ยวกับ ด้านมลพิษนะครับเกร็ดความรู้กับเกี่ยวกับการ ตั้งเกณฑ์การวัดมลพิษในการตรวจสภาพรถเนี่ยทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการวัดว่ารถเนี่ยมีการปล่อยก๊าซดังกล่าวเกินในปริมาณที่กำหนดเอาไว้หรือไม่ซึ่งโดยทั่วไปค่าเฉลี่ยการปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และไฮโดรคาร์บอนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปีที่จดทะเบียนรถนะครับก็แบ่งเอาไว้ดังนี้ครับรถยนต์ที่จดทะเบียนก่อนวันที่1มกราคม 2550 จะต้องมีค่าปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยไม่เกินร้อยละ 4.5 และก็พวกกลุ่มก๊าซไฮโดรคาร์บอนเนี่ยไม่เกิน600 ส่วนใน 1 ล้านส่วนนะครับ600 ส่วนในล้านส่วน รถยนต์ที่จดทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2550 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2556 จะต้องมีค่าปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ไม่เกินร้อยละ 0.5 และก๊าซกลุ่มก๊าซไฮโดรคาร์บอนเนี่ยไม่เกิน 100 ส่วนในล้านส่วน สุดท้ายก็คือรถยนต์ที่จดทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2557 เป็นต้นไปเนี่ยจะต้องมีค่าปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ไม่เกินร้อยละ 0.3 นะครับไม่เกินร้อยละ 0.3 แล้วก็ก๊าซไฮโดรคาร์บอนเนี่ยไม่เกิน 100 ส่วนในล้านส่วนนะครับจะเห็นได้ว่ามาตรฐานการ วัด ก๊าซมลพิษเนี่ยจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆตามปีที่ผลิตนะครับยิ่งปีล่าสุดเนี่ยทางภาครัฐนะครับโดยเฉพาะในระดับสากลทั้งหลายในหลายๆประเทศเนี่ยมาตรฐานไอเสียจะสูงขึ้นเป็นประจำทุกปีนี่เป็นหนึ่งในนโยบายที่ทาง ไม่ใช่จะบอกว่าภาครัฐของเราเนี่ยมันเป็นระดับสากลทุกประเทศเลยนะครับที่ได้ให้ความสำคัญใส่ใจในเรื่องของมลพิษดังนั้นเนี่ยมาตรฐานไอเสียมาตรฐานมลพิษต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับยานยนต์ทั้งหลายเนี่ยก็จะมีการตั้งค่ามาตรฐานที่สูงขึ้นเป็นประจำทุกปีจะใช้คำว่าโหดร้ายสำหรับผู้ประกอบการผู้ผลิตรถยนต์ก็ มันก็ต้องมองในสองแง่ในแง่ของ สมรรถนะที่เพิ่มขึ้นแล้วแลกกับมลพิษที่มากขึ้นมันก็อาจจะไม่เหมาะสมมีความไม่สมเหตุสมผลดังนั้นการที่จะ อนุรักษ์โลกมากขึ้นเราก็ต้องยอมรับในเรื่องของเกณฑ์การวัดค่ามลพิษต่างๆที่เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนั่นเองครับ พอในเรื่องของการตรวจก๊าซ คาร์บอนมอนอกไซด์เสร็จปุ๊บแล้วก็ก๊าซไฮโดรคาร์บอนเสร็จนะครับส่วนถัดมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการตรวจค่า การวัดค่าควันดำนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำการเร่งเครื่องยนต์เนี่ยจนสุดคันเร่งในเกียร์ว่างแล้วก็ปิดระบบการปรับอากาศนะครับระบบปรับอากาศเนี่ยปิดไปเลยปิดแอร์ไปเลยนะครับแล้วก็เร่งเครื่องจนสุดในเกียร์ว่างโดยการตรวจวัดค่าควันดำด้วยระบบความทึบแสงขณะเครื่องยนต์ไม่มีภาระต้องมีค่าควันดำสูงสุดไม่เกิน30%และการตรวจโดยใช้กระดาษกรองค่าควันดำหรือว่าฟิลเตอร์ขณะเครื่องยนต์ไม่มีภาระต้องมีค่าควันดำสูงสุดไม่เกิน40%ขณะที่การตรวจวัดระดับเสียงจากท่อไอเสียซึ่งระดับเสียงของเครื่องยนต์ที่กำหนดไว้นั้นจะต้องดังไม่เกิน100เดซิเบล A จึงจะ ถือว่าผ่านค่ามาตรฐานนั่นเองนะครับ หลังจากที่ ทำการตรวจสอบสภาพรถเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการพิมพ์ผลรายงานการตรวจให้กับทางเจ้าของรถเนี่ยได้รับทราบในกรณีที่รถผ่านเกณฑ์ครบถ้วนเนี่ย เราก็สามารถที่จะนำเอาใบรับรองเนี่ยไปยื่นต่อภาษีรถได้เลยครับแต่หากว่าไม่ผ่านเจ้าหน้าที่จะแจ้งให้ทราบถึงข้อบกพร่องและก็ปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวรถนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะไปซ่อมแซมในส่วนเฉพาะส่วนตรงนั้นได้แล้วก็นำมากลับมาตรวจใหม่อีกครั้งในสถานที่เดิมภายใน15วันอย่างที่บอกนะก็จะเสียค่าธรรมเนียมเพียงครึ่งหนึ่งของอัตราค่าบริการแต่ว่าถ้าเกิดเราเกิน15วันนะครับเกินกว่านั้นเนี่ยเราก็ต้องเสียค่าบริการเต็มอัตราตามที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้คือสิ่งที่จะมาเล่าสู่กันฟังในช่วงเส้นทางสร้างไทยรายการเส้นทางสร้างไทยวันนี้นะครับในช่วงของการดูรักษาเรื่องของมลพิษนะครับในเรื่องของการสร้างอากาศดีเพื่อคนไทยแล้วก็เหล่าผู้มาเยือนทั้งหลายนะเราก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ การอนุรักษ์โลกแล้วก็การลดมลพิษทางอากาศโดยเฉพาะในเรื่องของฝุ่นละออง PM 2.5 ตอนนี้ที่เป็นวาระสำคัญของชาติไปแล้วนะครับส่วนไหนที่เราสามารถที่จะช่วยได้เราก็จะช่วยในการอนุรักษ์รักษาธรรมชาติรักษาสิ่งแวดล้อมเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าการตรวจสภาพรถเนี่ยนอกเหนือจากในเรื่องของการ รักโลกรักสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับก็ยังเป็นส่วนช่วยในเรื่องของการ ยกระดับคุณภาพชีวิตตัวเราเองนะครับลดค่าใช้จ่ายที่จะเสียไปในเรื่องของรถยนต์ในสภาพเครื่องยนต์หรือสภาพตัวรถที่ไม่สมบูรณ์หรือว่า ช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน ก็จะช่วยลดความสูญเสีย ลดความเสียหายได้นะครับ ก็ถือว่าได้ทั้งเรื่องของการรักโลก แล้วก็ในเรื่องของการรักตัวเอง ยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือทั้งหมดของความสำคัญในการตรวจสภาพรถเป็นประจำปีแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็สาระดีๆแบบนี้คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ผมก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังต่อมาเรื่อยๆนะครับในรายการเส้นทางสร้างไทยแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงอย่างรวดเร็วแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ